สวัสดีเจ้าค่ะ ชีวิตดีดี Kannika TV ก็มีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับชมนะเจ้าค่ะ こんにちは สวัสดียามบ่ายๆเจ้าค่ะ Good afternoon. Thank you you so much my friend. ตอนนี้ก็อยู่ที่สวนสุคุไนนะคะ สวนนิดหน่อยค่ะ มีไม่กี่ต้นเองนะคะ 10 กว่าต้นเลยค่ะ แต่ก็มีอยู่ 3 สายพันธุ์นะคะ ตอนนี้กรรณิกาก็ทำอยู่ที่พันธุ์อากิบายเอะนะคะหนึ่งช่อเราก็จะไว้แค่หนึ่งดอก ถ้าไม่มั่นใจก็ไว้สองดอก แล้วเขาก็ผสมพันธุ์กันเรียบร้อยแล้วนะคะเขาฉีดสเปิร์มใส่กันแล้วนะคะ ดอกแข็งแรงมันก็จะโค้งงอขึ้นไปแบบนี้นะคะ คือเขาแข็งแรงซิโยยไม่มั่นใจก็เอาไว้หนึ่งช่อสองดอกก็ได้ หรือจะไว้หนึ่งดอกนี้ก็ได้เพราะเขาแข็งแรงค่ะ เงยขึ้นไปแบบนี้ละค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you you so much my friend. พันธุ์อาคิบายเอะนะคะ พันธุ์นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆ